ใครที่อยากจะนำเข้าสินค้ามาใช้เองนะครับผมจากประเทศจีนนะครับหรือว่าจะเอามาเนี่ยเพื่อมาขายต่อหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยตัวเลือกสำคัญในการนำเข้าสินค้านะครับก็คือการเลือก Cargo ครับ Cargo เนี่ยก็คือจะเป็นตัวกลางครับในการที่จะนำสินค้านะครับผมจากประเทศจีนเนี่ยมาสู่ประเทศไทยนะครับแล้วก็จัดส่งมาถึงบ้านเรานะครับทีนี้เนี่ย Cargo เนี่ยก็มีอยู่หลากหลายผู้ให้บริการนะครับทีนี้เราจะมาเลือก Cargo เนี่ยผู้นำเข้าสินค้าเนี่ยยังไงกันบ้างนะครับผมจะแชร์จากประสบการณ์ของผมที่ผมใช้มาเนี่ยก็หลากหลาย Cargo นะครับมาให้เพื่อนๆเนี่ยฟังแล้วกันนะครับทีนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ อย่างแรกนะครับผมการที่เราเนี่ยจะสั่งของนะครับผมหรือว่าซื้อสินค้าเนี่ยจากประเทศจีนนะครับผมมาใช้งานเนี่ยเราเนี่ยจะต้องอาศัยตัวกลางนะครับในการนำเข้าสินค้านะครับซึ่ง Cargo เหล่านี้นะครับจะเป็นตัวกลางนะครับผมในการที่จะช่วยเรานะครับในการนำเข้าสินค้าเนี่ยเข้ามานะครับทีนี้ Cargo เนี่ยมีหลากหลายผู้ให้บริการนะครับทีนี้เนี่ยผมเลือกจากอะไรกันบ้างนะครับข้อหนึ่งนะครับผมถ้าเป็นไปได้นะครับควรจะเลือก Cargo เนี่ยที่ใกล้บ้านท่านนะครับผมเพราะว่าหนึ่งก็คือการนำเข้าสินค้านะครับคุณจะต้องเสียค่าบริการในการนำเข้าเนี่ยอยู่สองอย่างครับก็คือหนึ่งค่าขนส่งในการนำเข้าสินค้าจากประเทศจีนนะครับมาประเทศไทยนะครับสองก็คือค่าใช้จ่ายนะครับในการขนสินค้านะครับผมจากโกดังของ Cargo ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับมาที่บ้านเรานะครับก็จะเห็นว่ามีอยู่สองค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งต้องบอกตรงๆว่าบางครั้งนะครับผมค่าใช้จ่ายในการขนส่งเนี่ยจากประเทศภายในประเทศเองเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเนี่ยที่อาจจะสูงกว่านะครับผมค่าใช้จ่ายเนี่ยในการขนส่งเนี่ยจากโกดัง Cargo ที่จีนเนี่ยมาที่ไทยนะครับผมเหตุผลที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าการที่เขานะครับผมเอาสินค้าเนี่ยจากจีนเนี่ยมาที่ไทยนะครับผม Cargo เนี่ยปกติเนี่ยเขาจะมีโกดังสินค้าอยู่ที่จีนนะครับผมหนึ่งโกดังแล้วเขาจะรวบรวมสินค้านะครับจากผู้ใช้บริการ Cargo ของเขานะครับผมหลากหลายคนนะครับมาบรรจุเต็มในหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์นะครับผมแล้วเขาจะเอาตู้คอนเทนเนอร์นั้นเนี่ยขนส่งกลับมาที่ประเทศไทยนะครับที่โกดัง Cargo ของเขานะครับเพราะฉะนั้นนะครับค่าใช้จ่ายในการขนส่งเนี่ยเป็นการมัดรวมแบบหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์นะครับจากจุดหนึ่งไปที่จุดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็เลยจะถูก split ออกไปในกับหลายๆเจ้านะครับเหมือนกับเราเหมาเที่ยวของเขานั่นแหละครับแต่ว่าพอค่าใช้จ่ายเนี่ยในการขนส่งในเมืองไทยเองนะครับผมเราต้องส่งไปตามที่แต่ละบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยมีโอกาสที่จะสูงกว่านะครับผมการนำเข้ามาแต่ก็มี Cargo บางเจ้านะครับเขาอาจจะมีโปรโมชั่นนะครับอย่างเช่นนำเข้าสินค้าเกินห้าร้อยบาทนะครับผมอาจจะส่งให้ภายในกรุงเทพและปริมณฑลฟรีนะครับผมหรือว่าเขาอาจจะมีโปรโมชั่นเหมาจ่ายนะครับผมก็คือว่าคุณจะสั่งเท่าไหร่ก็ได้เหมาจ่ายโปรโมชั่นเนี่ยขนส่งภายใน ภายในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยก็ประมาณกี่บาทกี่บาทอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับทีนี้นะครับถ้าเกิดว่า Cargo นะครับผมใกล้บ้านของท่านนะครับบาง Cargo นะครับถ้าเกิดว่าสินค้าเนี่ยมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับเขาเปิดให้คุณเนี่ยสามารถที่จะไปรับสินค้าที่โกดังเขาได้นะครับผมอ่านี้คือถ้ามันใกล้บ้านคุณเนี่ยแน่นอนว่าคุณสามารถที่จะขับรถเนี่ยไปรับเองได้นะครับว่าคุณสามารถที่จะใช้บริการ Delivery อะไรต่างๆนะครับในการไปรับสินค้าแทนให้ได้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะทำให้คุณเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายลงมาได้ครับข้อที่สองในการเลือก Cargo นะครับผมก็คือราคาในการนำเข้าสินค้าครับปกติแล้วนะครับผม Cargo เนี่ยเขาจะคิดราคาในการนำเข้าสินค้านะครับเป็นหน่วยกิโลหรือว่าหน่วยปริมาตรครับที่เรียกว่าคิวนะครับผมทีนี้เขาจะคิดค่าบริการเหล่านี้ยังไงนะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็ประเภทของสินค้าเพราะว่าบาง Cargo นะครับสามารถนำเข้าสินค้าได้หลากหลายประเภทนะครับผมหรือว่าบาง Cargo เนี่ยก็อาจจะนำรับเฉพาะสินค้าบางอย่างนะครับทีนี้เนี่ยสินค้าแต่ละประเภทนะครับผมเขาก็จะคิดค่าบริการเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับอย่างเช่นสินค้าทั่วๆไปนะครับสินค้าทั่วๆไปก็อย่างเช่นพวกเสื้อผ้าผ้าห่มอะไรพวกนี้นะครับเขาจะคิดค่านำเข้าเนี่ยหนึ่งก็คือเขาจะวัดที่น้ำหนักแล้วก็ขนาดของสินค้าครับแล้วคูณเป็นตัวเลขเนี่ยค่านำเข้าออกมานะครับถ้าค่าใช้จ่ายตัวไหนนะครับมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่านะครับเขาจะนำค่านั้นนะครับมาคิดกับเรานะอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสั่งผ้าห่มเข้ามานะครับเนื่องจากผ้าห่มเนี่ยเป็นสินค้าที่มีขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าน้ำหนักเบานะครับทีนี้เนี่ยทีนี้เมื่อคิดปริมาณนะครับผมตามน้ำหนักแล้วเนี่ยปรากฏว่าค่านำเข้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าเมื่อคิดตามขนาดของสินค้านะครับหรือว่าขนาดตามคิวเนี่ยปรากฏว่าคิดออกมาได้เนี่ยอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับผมทีนี้เนี่ย Cargo เนี่ยเขาจะเอาตัวเลขสองร้อยบาทตรงนั้นนะครับผมมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการนำเข้าสินค้านะครับเหตุผลที่คิดอย่างนี้นะครับก็เพราะว่าในการนำเข้าสินค้านะครับเขานำเข้าเนี่ยมาตามขนาดตู้คอนเทนเนอร์นะเพราะฉะนั้นนะครับขนาดตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันมีพิกัดที่ limit ของเขาอยู่นะครับเขาก็จะเลยเขาก็เลยจะต้องคิดเนี่ยตามปริมาตรแทนน้ำหนักนะครับแต่ถ้าในกรณีที่กลับกันนะครับอย่างเช่นสินค้าเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักมากนะครับผมแต่ว่าปริมาตรเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่นะครับอย่างเช่นปริมาตรเนี่ยอาจจะคิดมาได้แค่หนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ถ้าคิดจากน้ำหนักเนี่ยอาจจะอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับเขาก็จะเอาตามน้ำหนักแทนครับก็คือพูดง่ายๆในการนำเข้าตัวเลขไหนเนี่ยมีมีตัวเลขค่าบริการเนี่ยที่สูงกว่าทาง Cargo เนี่ยเขาจะคิดจากเลขตัวนั้นครับซึ่งนะครับผมตรงนี้เนี่ยแต่ละ Cargo นะครับผมจะคิดค่านำเข้าเนี่ยที่แตกต่างกันครับอย่างเช่นบาง Cargo เนี่ยอาจจะคิดกิโลละยี่สิบห้าบาทนะครับผมบาง Cargo เนี่ยอาจจะคิดกิโลละสามสิบบาทนะครับแต่นะครับผมการคิดเป็นคิวของเขาเนี่ยอาจจะคิวละ แปดพัน นะครับผมกับคิวละ ปดพันห้าร้อย อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยคุณก็อาจจะต้องไปคำนวณให้ดีๆนะครับผมแล้วก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าของที่คุณจะนำเข้าเนี่ยมันมีขนาดหรือน้ำหนักอะไรที่มากกว่านะแล้วก็คูณคำนวณนะครับของแต่ละ Cargo มานะครับอย่างไหนเนี่ยคุ้มกว่านะครับผมแล้วก็ Cargo ไหนเนี่ยมีมีค่านำเข้าที่ถูกกว่านะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมไปพูดละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับในอีกคลิปหนึ่งนะครับข้อที่สามครับในการเลือก Cargo นะครับก็คือดูว่าเขามีขั้นต่ำในการนำเข้าหรือเปล่านะครับอย่างเช่นบาง Cargo นะครับผมเขาจะคิดขั้นต่ำในการนำเข้าสินค้าบอกว่าค่าในการนำเข้าสินค้านะครับจะต้องไม่ต่ำกว่าห้าร้อยบาทในแต่ละรอบนะครับคือบางอย่างเนี่ยเราอาจจะสั่งสินค้าเป็นชิ้นเล็กๆนะครับคือบางอย่างเนี่ยเราอยากได้อย่างนี้จริงๆอ่ะเมืองไทยไม่มีขายไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะครับอย่างเช่นเคสมือถืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมซึ่งมันเป็นของที่เล็กมากๆนะครับคือบาง Cargo เนี่ยเขาก็คิดเนี่ยเป็นค่าขั้นต่ำนี้คุณนำเข้าเคสมือถือหนึ่งตัวนะครับผมบาง Cargo เนี่ยเขาคิดเหมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะเสียค่าใช้จ่ายเนี่ยจากเคสมือถือเนี่ยค่านำเข้าอยู่ที่ประมาณสิบบาทนะครับแต่ว่า Cargo อันนั้นนะครับบอกว่าเขาขอคิดเป็นราคาเหมานะครับก็คืออย่างเช่นห้าร้อยบาทอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูให้ดีนะครับผมว่าเงื่อนไขแต่ละ Cargo เนี่ยเขามีเงื่อนไขยังไงบ้างนะครับข้อที่สี่ครับ นอกจากค่าบริการนำเข้าสินค้าแล้วนะครับผมเขาอาจจะมีค่าบริการโกดังนะครับผมที่ทาง Cargo เนี่ยเขาคิดนะครับผมอย่างเช่นคุณเนี่ยสั่งซื้อเคสมือถือหลายชิ้นนะครับผมหลายๆเจ้าเลยนะแต่ว่ารอบในการส่งของร้านค้าของจีนเนี่ยแต่ละเจ้าเนี่ยไม่เท่ากันนะครับผมทำให้เวลาที่เข้ามาที่โกดังที่จีนเนี่ยแล้วขนมาที่ไทยเนี่ยแต่ละรอบเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับผมเขาอาจจะมีค่าใช้จ่ายบริการนะครับในแต่ละรอบของการนำเข้าสินค้าเนี่ยที่แตกต่างกันอย่างอย่างเช่นสมมุติว่าของเนี่ยมาถึงไทยเนี่ยวันที่หนึ่งนะครับผมเขาก็อาจจะคิดค่าบริการสินค้าเนี่ยรอบนี้เนี่ยห้าสิบบาทนะครับอันนี้คือเป็นค่าบริการโกดังนะครับผมไม่ใช่ค่านำเข้าสินค้านะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยต้องดูด้วยว่าแต่ละเจ้าเนี่ยมีค่าคิดไว้มีค่าตรงนี้เนี่ยคิดไว้หรือเปล่านะครับอ่ะสมมุติร้านแรกเนี่ยส่งมาวันที่หนึ่งนะครับถึงโกดังไทยวันที่หนึ่งเป็นรอบที่มาถึงไทยเนี่ยวันที่หนึ่งนะครับผมครับโกดังเนี่ยก็คิดค่าบริการไปห้าสิบบาทแล้วในวันที่หนึ่งทีนี้สินค้าอีกชิ้นหนึ่งของอีกเจ้าหนึ่งนะครับผมมาถึงวันที่สามนะครับผมเขาอาจจะคิดค่าบริการคุณเนี่ยอีกห้าสิบบาทนะครับอันนี้ก็คือถือว่าเป็นรอบรถคนละรอบนะครับผมอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับ Cargo นะครับคือบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะเอาของวันที่หนึ่งกับวันที่สามเนี่ยมารวมกันแล้วนำออกมาทีเดียวก็ได้นะครับผมอันนี้เนี่ยขึ้นกับเงื่อนไขของทาง Cargo เขานะครับผมว่าเขากำหนดเงื่อนไขเนี่ยเหล่านี้ว่ายังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่าใช้จ่ายนะครับที่คุณจะต้องเอามาคำนวณนะครับคิดค่าใช้จ่ายชื่อเสียงแล้วก็ประสบการณ์ในการนำเข้าสินค้าครับคือบาง Cargo นะครับผมอาจจะมีราคาในการค่าบริการเนี่ยที่ถูกก็จริงนะครับผมแต่ว่าด้วยค่าใช้จ่ายที่ถูกเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้สินค้าของคุณเนี่ยมาถึงช้านะครับผมอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของ Cargo แต่ละเจ้านะครับผมว่าเขามีการบริหารจัดการเนี่ยยังไงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยคุณก็อาจจะต้องดูจากรีวิวนะครับผมแล้วก็ดูจากลูกค้านะครับผมที่เขาคอมเมนต์กันนะครับผมว่ามีการให้บริการเนี่ยยังไงกันบ้างนะครับตรงนี้ข้อที่ห้าครับการรับประกันสินค้านะครับผมต้องบอกว่าบาง Cargo นะครับอาจจะมีการรับประกันสินค้านะครับในกรณีที่สูญหายนะครับหรือว่าเสียหายนะครับแต่ว่าไอตัวประกันตัวนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องทำการชำระเพิ่มนะครับผมคือบาง Cargo เนี่ยเขาอาจจะคิดอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่านำเข้านะครับหรือว่า สามเปอร์เซ็นต์ ของค่านำเข้านะครับอย่างเช่นสมมติคุณนำเข้ามาเนี่ยเสียค่านำเข้าเนี่ย หนึ่งพัน บาทนะครับผมเขาอาจจะคิดค่านำเข้าอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นค่านำเข้าทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นค่านำเข้า หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับก็คือค่านำเข้ารวมกับค่าประกันนะครับหรือว่ากรณีที่สินค้านะครับสูญหายนะครับปกติแล้วเนี่ย Cargo จะรับผิดชอบประมาณสามเท่าของการนำเข้าสินค้าครับคือไม่ว่าจะหายด้วยกรณีอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างเช่นมันขึ้นในระบบแท็กของ Cargo แล้วนะครับแต่ว่าปรากฏว่าพอมาถึงไทยเนี่ยสินค้าเนี่ยมันมาไม่ถึงนะครับอาจจะหายตอนคัดเลือกนะครับผมหรือว่าหายจากการที่ Cargo เนี่ยส่งไปผิดบ้านอะไรอย่างนี้ครับปกติเนี่ยเขาจะรับผิดชอบเนี่ยโดยประมาณสามเท่าของค่าขนส่งอย่างเช่นค่านำเข้าสินค้าจากจีนมาไทยเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับเขาก็จะชดเชยให้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทหรือว่าบางเจ้าเนี่ยอาจจะแค่อาจจะชดเชยเนี่ยแค่ค่านำเข้าสินค้านะครับ หนึ่งพัน บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยการนำเข้าสินค้าทุกอย่างนะครับผมมีความเสี่ยงตรงนี้อยู่นะครับเพื่อสินค้าว่าสินค้าของคุณเนี่ยอาจจะเสียหรืออาจจะสูญหายหรือว่าเสียแตกหักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องดูเงื่อนไขการรับประกันสินค้าเนี่ยของแต่ละ Cargo ให้ดีนะครับผมว่ามีการรับประกันเนี่ยยังไงได้บ้างนะครับผมเพราะว่าสินค้าเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะสูญหายได้นะครับก็โอเคครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเลือก Cargo นะครับในแบบฉบับของที่ผมเลือกนะครับผมและใช้งานมานะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีข้อแตกต่างในการเลือกยังไงนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกกันเพิ่มเติมได้นะครับผมแต่ว่าโดยส่วนตัวนะครับผมเลือกที่จะเลือกจาก Cargo ที่มีค่าใช้จ่ายเนี่ยต่ำที่สุดนะครับผมเพราะว่าเรื่องของประกันของหายอะไรพวกนี้เนี่ยต้องบอกว่าเกิดขึ้นในกรณีที่น้อยมากๆนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมใช้มาเนี่ยก็มีของหายเนี่ยอยู่หลักที่แบบเรียกว่าน้อยน้อยมากๆจริงๆนะครับโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ